สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club นะคะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันค่ะ Topic Random วันนี้นะคะคือ คุณเป็นความสบายใจของใครกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันก่อนเนาะ ดูซิวันนี้จะได้ตัวอักษรอะไรบ้าง ถึงเจ็ดตัวไหมนี่ วันนี้เจอตัว Q บ่อยมาก ตัว Q นะคะ ตัว Y ด้วยค่ะ ตัว I ด้วย G นะคะ P ตัว P ก็เจอบ่อย ตัว T ค่ะ อุ๊ย เลขเรียงกัน หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มีสี่ด้วย ขออีกสักหนึ่งตัวเนาะ อาจจะ ตัวอักษรเหล่านี้อาจจะอยู่ในชื่อในนามสกุลของคุณนะคะ ที่ที่คุณอยู่ก็ได้นะ มาเช็ค energy ของคุณกันก่อนเนาะ คุณเป็นความสบายใจของใครกันนะคะ อู้ ว้าว <laughs> X of Cups อุ๊ย <laughs> ขออภัยค่ะ อืม พอพูดเรื่องถึงความรักนี่ ความรักก็มา มาใบแรกเลยนะคะ เออ เป็นความสบายจริงจะ ดูออกไหม <laughs> ลิ้นพันกันจะรีบไปไหน คุณเป็นความสบายใจของใครบางคนจริงๆด้วยเนาะ ดูดิ ไพ่ใบแรกขึ้นก็อบอุ่นเลยอะ อบอุ่นมากด้วย หึ บางคนเป็นคู่รักทางไกลหรือเปล่า มีสัญลักษณ์แบบเครื่องบิน แล้วก็เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงรถด้วย Seven of Cups นะคะ Nine of Wands โอเคค่ะ เราว่า energy ช่วงเนี้ย ก็ดูชิลๆนะ ดู ดูมีความสุขดี ดูแบบมีความสบายใจนะคะ แต่ถ้าจะมีเรื่องกังวลอยู่บ้าง มีเรื่องที่แบบเหนื่อยอยู่บ้างเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ค้างคาใจคุณอยู่ แล้วก็แบบยังไม่ได้จัดการกับความรู้สึกตรงนั้นนะ หรือ อืม คุณอาจจะทำงานหลายอย่างเยอะเกินไปก็ได้นะในช่วงเนี้ยแบบ รับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง มีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจบางทีก็เลยแบบ เขาเรียกอะไร เบิร์นเอาท์ใช่ไหม ทำเยอะไป ทำมากไป ก็เลยรู้สึกแบบ เหนื่อยๆนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าถ้าได้พักสักหน่อยก็น่าจะรู้สึกดีนะ ขอดูตัวปิดท้ายหน่อย <laughs> นี่ไง ถ้าได้ลันลาสักหน่อยได้พักสักหน่อยอะ ความรู้สึกดีก็จะกลับมานะคะ มันอาจจะ เหนื่อยเพราะแบบมันโหมอะ มันโหมแล้วก็มันเหมือน มันเหมือนกับว่าพยายามที่จะแบบ ทำให้ได้ เหมือน มันเหมือนกับตีกรอบอะไรบางอย่างมากเกินไปอะ หรือว่ากดดันกับ อะไรบางอย่างมากเกินไปก็ได้นะ อันนี้ถ้าพูดถึงในสโคปของในเรื่องของการทำงานนะ ถ้าเป็น เป็นในเรื่องของสโคปของใจอะ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนมันมีฟีล มันมีโมเมนต์ที่คุณแบบ เอ๊ะเอ๊ะในใจอะ อาจจะมีคนที่คุยอยู่ หรืออาจจะแบบ มองได้หลาย scenario เหมือนกัน ถ้า ถ้าเป็นในตอนต้นน่ะ ยังไม่มีใครอาจจะกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เรา เราพร้อมที่จะให้ใครเข้ามาในชีวิตไหม มันยังเหนื่อยอยู่หรือเปล่า หรือว่า เอ่อ ลองคุยดีไหม ลองเปิดใจดีไหม เหมือนยังตกลงกับตัวเองไม่ได้สักเท่าไหร่ว่า จะเอายังไงดีในเรื่องของความรักอะ คือความรู้สึกดีก็มีอยู่ แต่แบบ ที่ผ่านมาอาจจะแบบมีใครทำให้ ไม่สบายใจอะ มันไม่เชิงเป็นอารมณ์ที่แบบโอ๊ยเข็ดไม่เอาแล้วอะไรอย่างงี้นะ แต่มันแบบ เหมือนเหนื่อยๆอยู่อะ เหนื่อยๆอยู่ แต่ก็แบบเอ๊ะ จะพักก่อนดีไหม หรือว่าจะ จะคุยต่อเลย จะยังไงดี ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นในเคสของคนที่แบบเริ่มมีคนคุยแล้วอะ มันก็จะเป็น คล้ายๆกันอะ energy แบบ เอ เอ อะ เอ เอ ว่า คนนี้เข้ากับเราได้จริงๆไหม เรา เราคุยกันเราถูกคอหรือเปล่า หรือว่า มันมีอะไรบางอย่างที่เราเห็นในตัวเขาอะ แล้วเรารู้สึกว่า อืม ไม่ชอบอะ แต่เหมือนก็กำลังชั่งใจว่า แต่ข้อดีเขาก็มีนะ คือคนเรามันก็มีข้อดีและข้อเสีย แต่กำลังชั่งใจว่า ไอ้ข้อดีอะมัน มันมีมากกว่าข้อเสียหรือเปล่า หรือว่าข้อเสียที่แบบมีปัญหาอยู่เนี้ย มันมีหนทางที่จะ พัฒนาแก้ไขให้มัน ผ่านไปด้วยกันได้ไหมนะ อารมณ์แบบคิดน่ะ คิดกังวลใจอยู่คนเดียว หรือบางคนจะเป็นอีกเคสไปเลย คืออารมณ์ประมาณว่า มีคนมาให้เลือกเยอะนะคะ หรือแม้แต่ว่าแบบมีคนคุยอยู่แล้ว คนเก่ากลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย กลับมาทำให้เอ๊ะ เนี่ย มันจะเป็นฟีลแบบกลับมาทำให้เอ๊ะ มีอะไรบางอย่างทำให้รู้สึกตัวเองเอ๊ะเอง หรือแม้กระทั่งคนที่ ทั้งๆที่ทุกสิ่งทุกอย่างดูเรียบร้อยดีอ่ะ คุณอยู่ๆเหมือนแบบ เรียกว่าอะไร เจ้าสาวกลัวฝนหรือเปล่า คือแบบ ฉันจะคอมมิตเมนต์กับคนนี้จริงหรอ อะไรอย่างเงี้ย จะ จะเอาอย่างนั้นจริงหรอ หรือแบบว่ายิ่งถ้าเป็นคู่รักทางไกลอะไรเงี้ย เขาชวนไปอยู่ที่นู่นด้วย ชวนไปอยู่ต่างประเทศด้วยเนี่ย เอ๊ะ จะไปดีไหมอ่ะ ไปแล้วจะรอดไหม ไปแล้วจะทำมาหากินยังไง จะต้องเปลี่ยนอาชีพไหม จะต้องย้ายอะไรบ้าง มันมี energy ของความเอ๊ะ แล้วก็มี energy ของความกังวลอยู่เยอะเลยนะคะ แต่เหมือนพี่ไพ่จะกระซิบบอกว่า ชิลๆเถอะ <laughs> ไอสิ่งที่กังวลอะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิดขึ้นจริงหรอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ใช้ชีวิตให้ชิลๆไปเนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปกดดันอะไรตัวเองมาก อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ถ้าเขาจะเป็นคนที่ เอ่อ มันใช้คำว่าอะไรดีนะ เดี๋ยวนึกก่อน มันเหมือนคนที่ไม่อยากทำอะไรผิดพลาดเรากลัวเสียใจอะ แต่เหมือนพี่ไพ่จะบอกว่ามันไม่มีทางเลยที่เราจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างชัดเจนว่าคนเนี้ยจะดีกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่กับเราไปตลอด หรือว่าจะเป็นคนที่แบบเชื่อใจได้อะ ไม่มีทางรู้เลย ไม่มีทางมั่นใจได้เลย ต่อให้เขาพูด ต่อให้เขาสัญญา แต่ในความหมายเนี้ย พี่ไพ่หมายความว่าว่าสิ่งที่ทำ สิ่งที่จะทำให้คุณออกจากความเอ๊ะ ออกจากความกังวลใจอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม จะเป็นความรักก็ดี จะเป็นในเรื่องของการก็ดี การงานก็ดี ก็คือการทำตัวเองให้มั่นคง หรือว่าการทำให้ตัวเองเชื่อใจตัวเองได้ เชื่อใจ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ เชื่อใจว่าต่อให้เขาทรยศหักหลัง ต่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นอย่างใจ ฉันก็มีความสุขได้อยู่ดี คือคนคนเนี้ย สิ่ง สิ่งเนี้ย เหตุการณ์เหตุการณ์เนี้ย ความกังวลใจอะไรก็ดีกับไอ้เรื่องราวที่เราก็ควบคุมไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลย แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ก็คือตัวเอง ความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ ไม่ไปโยนความรับผิดชอบให้กับสิ่งสิ่งเนี้ย ลุกขึ้นมารับผิดชอบด้วยตัวเอง ลุกขึ้นมาดูแลรักษาใจของตัวเอง ก็คือถ้าจะเป็นคนรักกันใช่ไหม ก็ต้องทำใจของตัวเองให้เข้มแข็งแล้วก็แข็งแรง การที่ไปนั่งกังวลปัญหาก็ไม่ได้ทำให้เขารักเรามากขึ้น ก็ไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปนะคะ แต่ว่าถ้าเราดูแลใจของเราให้แข็งแรงแล้วเนี่ย เราก็จะพึ่งพาตัวเองได้อะ เราก็จะไม่ไปพึ่งเขาอะ หรือว่าเราก็จะไม่ไปให้อำนาจในการตัดสินใจว่าเราจะมีความสุขหรือไม่ กับคนคนนั้นนะคะ เขาก็จะมีอิทธิพลกับตัวเราน้อยลง คือมันต้องมีอยู่แหละ มันต้องมีอยู่แน่ๆ แต่คือมันเหมือนกับว่า เราก็เตรียมตัวเราไง เราก็เตรียมใจไว้อย่างดีใช่ไหม ถ้าเป็นในเรื่องงานเราก็ จัดการแบบ คือทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะ แล้วอะไรจะเกิดก็เกิด แค่ไหนแค่นั้นนะคะ กังวลใจไปก็ไม่มีประโยชน์ แล้วเรื่องส่วนใหญ่ที่กังวลใจส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะ ชิลดีกว่า ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า รักไปกังวลไปก็ เหมือนกับ เหมือนซ้อมความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเนาะ จะซ้อมทำไมเนาะ ถึงเวลาทุกข์ค่อยทุกข์นะคะ วันนี้ อะไรยังไม่เกิดก็ยังไม่ต้องทุกข์ แก้ปัญหาไป เฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ หรือว่าค่อยๆแก้ปัญหาตอนที่ปัญหามันเกิด อย่าไปซ้อมแก้ปัญหามาก การซ้อมแก้ปัญหาไม่ได้ช่วยให้ปัญหามันทุเลาหรือน้อยลง แต่การเตรียมตัว การเตรียมใจ การ กลับมาที่ตัวเองโฟกัสที่ความรู้สึกของตัวเองอะ เอาความมั่นใจ เอาความสุขไว้ที่ตัวเองอะ มันจะทำให้ สิ่งอื่น สิ่งรอบตัว หรือว่าเรื่องอื่นอะ มีอิทธิพลกับตัวเราน้อยลงนะคะ หรือว่าถ้าเก่งกว่านั้นอะ คือแทบจะไม่มีอิทธิพลกับ กับเราเลยเนาะ คือเหมือนแบบ เกือบเรียกได้ว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีเลยแหละนะคะ มาค่ะ เดี๋ยว เรามาดูว่าพี่ไพ่ออราเคิลจะบอกอะไรเรา คุณเป็นความสบายใจของใครนะคะ มีใครกำลังกินข้าวตอนฟังเราอยู่มั่งไหมเนี่ย <laughs> พี่ไพ่ขึ้น เพิ่งสังเกตว่ามันเป็น เป็นเกี่ยวกับอาหารเนาะ หรือมีใครกำลังหิวอยู่ไหม <laughs> หรือมีแฟนเป็นเชฟ <laughs> คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะคะ ว้าว Body Builder เห็นไหม เราพูดเรื่องการสร้างตัวเองใช่ไหม พี่ไพ่ออกมายืนยันเลย โอเค อันนี้ดีนะ ว้าว หกห้าสามนะคะ มีหมายเลขเพิ่มด้วย Thunderstorm อ้าว มีซ่อนอีกใบหนึ่ง หกห้า สาม แล้วก็หก เนี่ย เทรนขึ้นอีกแล้ว มีใครเป็นรักทางไกลหรือเปล่า หรือว่าใครจะต้องเดินทางไปไหนไหมคะ ปูนปูน หรือมีความรักกำลังเดินทางมาหาคุณ หรือคนคนนี้กำลังจะเข้ามาหาคุณ ดูดิ มีทั้ง มีทั้ง เอ่อ เดี๋ยวนะ มีเครื่องบินใช่ไหม แอบเห็นเครื่องบินหน่อย เครื่องบินรถไฟแล้วมาทางน้ำ <laughs> มาทุกทิศทุกทางเลยเนาะ <laughs> คือแบบ เขาเรียกอะไร ถ้าเป็นพรหมลิขิต ถ้าเป็นชะตาที่จะต้องได้เจอยังไงก็จะต้องได้เจอใช่ไหมคะ โอเค บางคนอาจจะได้พบกันแบบ เอ่อ ในที่ที่แบบมีน้ำเนาะ แบบยังไงอะ นัดเจอกันที่ภูเก็ตงี้ไหม เจอกันที่โซนสมุย เจอกันที่ ระยองเนาะ โซนจังหวัดที่แบบมีน้ำ หรือว่าเป็นแม่น้ำก็ได้เนาะ เชียงใหม่ ภาคเหนือก็มีแม่น้ำเยอะนะคะ ชวนกันไปเที่ยวไหนหรือเปล่า จะได้ไปเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวไหมนะคะ อืม ถ้าต่างประเทศอะเรามีเซนส์ มี มีเซนส์ของประเทศอังกฤษเนาะ แล้วมีโซนเอเชียเหมือนจะเป็นญี่ปุ่นก็ได้เหมือนกัน อันนี้ภาพนี้เรานึกถึงสวีเดน มี ยู เอส เอ ประมาณนี้ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงเขานะ เซตนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นเซตคุณไปแล้วใช่ไหม เซตนี้จะเป็นของเขานะว่าคุณเป็นความสบายใจของใคร ที่เราแซวไปตอนแรกว่า เหมือนคุณก็กำลังสร้างความมั่นคงทางใจให้กับตัวเองเนาะ แต่ความน่ารักคืออะไรรู้ป่ะ คือเขาก็เขาเขาสร้างความ ความมั่นคงไปพร้อมกับคุณด้วยอ่ะ มันน่ารักเนาะ คือแบบต่างคนต่างพยายามที่จะเข้าหากันและกันอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะ love one side อะ ไม่ใช่รักข้างเดียวอะ เป็นความรักที่ คนสองคนทุ่มเท พยายามที่จะทำเพื่อกันและกันนะคะ อย่างเต็มที่เลย แล้วก็เป็นคนที่แบบดูแลความรักในทุกมิติเลยนะ ไม่ใช่แค่เข้ามาดูแลในเรื่องของใจนะ เนี่ยบางคนเหมือนกับแบบ เรียกได้ว่าเข้ามาแล้วแบบทำให้ชีวิตของ จะเรียกว่าทั้งสองคนก็ได้หรือว่าของอีกฝ่ายของกันและกันดีขึ้นนะคะ คุณจะ แข็งแรงขึ้นนะ บางคนนี่อาจจะได้คู่เลยก็ได้นะคะ ชวนกันออกกำลังกาย ชวนกันแบบ เอ่อ ทานอาหารดีๆนะคะ ชวนกัน สร้างแบบ สร้าง skill ดีๆ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ร่วมกันด้วยกัน หรือว่า เอ่อ จะเรียกได้ว่า คนคนนี้เข้ามาแล้วจะ up level คุณมากขึ้นนะ จะทำให้คุณเหมือนกับแบบ เหมือนเขาจะ push น่ะ ทำให้แบบ เหมือนถ้าคุณไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้มาก่อนอ่ะ เขา เขาจะช่วย push คุณอ่ะ ให้แบบ เฮ้ย you ทำได้ คุณทำได้นะ อ่า อาจจะแบบเป็นเรื่องงานก็ได้ คุณอาจจะเปรยๆคุยๆกับเขาว่า อืม อยากลองทำอันเนี้ย แต่แบบยังไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ เหมือนอย่างที่เราพูดไปในเรื่องของ ถ้าเป็นคู่รักของต่างชาติใช่ไหม อ่า คุณอาจจะไม่เก่งภาษาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะบอก เฮ้ย ยูไม่ต้องแบบ เป็นเจ้าของภาษาก็ได้ ยูพูดขนาดนี้ก็เก่งมากแล้ว ดีมากแล้ว เหมือนแบบเขาอยากให้คุณ ภูมิใจในตัวเองอะค่ะ ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่อะมันดีแล้ว แล้วคุณก็จะทำมันได้ดีขึ้นไป มากกว่าที่คุณคิดที่คุณรู้ตัวอีกนะคะ เหมือนแบบ เหมือนเขาเห็นความสามารถในตัวของคุณนะ แล้วก็เชื่อมั่นมากๆด้วยว่าคุณทำได้นะคะ เราว่าฐานแท้ดั้งเดิมอะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีใครผลักคนที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่เป็นโลไม่เป็นพายใช่ไหม อารมณ์ประมาณนี้ไหม แบบคนที่เหยาะแหยะ อ๋อ เออ คนที่เหยาะแหยะหรอก คือถ้าเขาพยายามจะผลักคุณแสดงว่าเขาก็ต้องเห็นศักยภาพในตัวคุณที่แบบมองแล้วแบบผลักได้อะ ไปได้อะนะคะ เหมือนเขาแบบเป็น เป็นทีม support ให้นะ เป็นกำลังใจให้นะ ให้ ให้ทำเถอะ ทำต่อไปนะคะ คุณทำได้แน่นอนนะ เขาจะ คอย อยู่ตรงนี้เป็นทีม ทีม support ที่ดีนะ ให้กับคุณเอง ไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ คู่นี้เป็นเหมือนคู่ power ขึ้นคู่กันเลยนะ เป็นแบบเขาเรียกอะไร power couple เนาะ คือเป็น เป็นคู่ที่พลังงาน energy ในตัวเองดั้งเดิมอ่ะ ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ต่างคนต่าง ต่างแบบเก่งอ่ะ เก่ง อาจจะเก่งกันคนละแบบก็ได้นะ คนนึงอาจจะแบบเก่งในเรื่องของการงาน อีกคนนึงอาจจะ เก่งในเรื่องของการเข้าสังคม connection อะไรอย่างเงี้ย มีความเก่ง ในแบบ ของตัวเอง คนคนนี้ มี มีลักษณะของ ไม่เชิงหัวร้อนนะ แต่แบบบางทีเขาตัดสินใจอะไรค่อนข้างไว ค่อนข้างเด็ดขาด ค่อนข้างแบบ ฉึบฉับอะ คือแบบสมมุติว่าจะไปเที่ยวนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเที่ยวแบบจองตั๋วเลยอะไรอย่างเงี้ย บทจะมาก็มาอะไรอย่างเงี้ย บท บทไม่ทำก็ไม่ทำ แต่ถ้าตัดสินใจแล้วทำเนี่ยคือแบบ ฉึบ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 ทุกสิ่งทุกอย่างรวดเร็วมาก คุณจะงงว่าอะ อะไรนะ พอแบบ แล้วหรือมาตั้งนานแล้วแบบ เออ ทำธุรกิจอันนี้ด้วยกันดีไหม อะไรอย่างเงี้ย ตอนไม่สนใจนางก็อาจจะไม่สนไม่ถือไม่อือบอกเออจ้าจ้าเดี๋ยวไว้ก่อน แต่บทจะสนใจคือแบบมาเป็น step เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือ ร่างสัญญาแล้วนะ อันนี้คือเงินลงทุนนะ อันนี้คือคนที่จะต้องไปเจรจาอะไรอย่างเงี้ย จะมีอารมณ์แบบ จะถามว่าติดไหมก็ไม่เชิง แต่เหมือนกับว่า เราคิดว่าเขาก็คงวางแผนอะไรอยู่ในใจเหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่าช่วงเวลาที่เขาวางแผนเขาไม่ได้เล่าให้ฟังเท่านั้นเอง แต่คือแบบคุณจะเห็นอีกทีตอนที่เขาลงมือทำมันแล้วอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือบทจะทำก็ทำเลย บทยังไม่ทำนางก็จะชิล <laughs> นางก็จะชิล นางก็จะมีความสุข ปล่อยชีวิต โฟลว์ ปล่อยชีวิต เอ่อ ง่ายๆ สบายๆ นะคะ ไม่ ไม่อะไร ใดๆเนี่ย ไม่รู้ว่าเรียกว่าเป็นข้อระมัดระวังได้ไหม ด้วยความที่เขาเป็นคนชึบฉับอะ เราเรียกชึบฉับ ชึบฉับ บางทีอะจะปากไว อ่ะ จะปากไว อย่า อย่าเอาหัวใจไปไว้ที่ปากเขานะ เพราะไม่งั้นอะ คือบางทีบางครั้งเขาอาจจะพูดอะไรมา เขา อาจจะพูดตรงอะ แต่มัน บาง บางทีมันก็เชื่อเฉือนไปหน่อยไง แต่คือใจเขาไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น แต่ด้วยความที่บางทีแบบ เหมือนฟ้าแลบเนาะ เหมือนฟ้าผ่า มันวุบ มันวุบอะ มัน มันลงเร็วมาเร็วแล้วมันก็แรงนะคะ ก็ อย่าได้คิดว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดอะ มัน มันเป็นความคิด มันเป็นความรู้สึกของเขาทั้งหมดเนาะ อันนี้ก็ศึกษากันไว้ก็ดีนะคะ ว่าลักษณะเขาเป็นคนแบบนี้เนาะ แต่แบบ ลึกๆแล้วไม่ได้มีอะไรนะคะ ถ้าไม่ ไม่เก็บไปคิดมากเนาะ หรือว่า ถ้าเขาพูดอะไรเสียใจให้บอกเขานะ บางทีนางก็ไม่รู้ตัว อาจจะแบบ ติดนิสัยฉึบฉับใดๆมาจากครอบครัวหรือจากใครอะไรใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ย คนนี้บอกได้นะ บอกได้เตือนได้สอนได้นะคะ เขาเป็น เขาเป็น partner ที่ดี คือ ถ้าเขาทำผิดอะเขาจะขอโทษ หรือว่าถ้า เขา ทำอะไรไปแล้วคุณรู้สึกไม่ดีอะ ให้ ให้พูดให้สื่อสารกันแบบตรงไปตรงมา เขาจะได้รู้ตัว เขาจะได้ปรับปรุงนะคะ ถ้าแบบว่าเก็บไปน้อยใจอะ เขาไม่รู้นะ ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องง้อหรือ หรือจะต้องทำอะไรให้มันดีขึ้นนะ คือ นางพร้อมที่จะ ปรับปรุงตัวนะคะ แต่ว่าคนเนี้ย มีฟีลว่าชอบความเป็น leader ฉะนั้นพวกที่ชอบความเป็น leader เวลาการเข้าหาต้องอ้อน หรือแบบ อารมณ์ชอบ มันไม่ ไม่ถึงกับมีอีโก้นะ แต่เรามีความรู้สึกว่า คนที่มีความเป็น leadership สูงมากๆ ถ้าเราไปงัดข้อเขาอะ เอ่อ เหนื่อยเปล่า แต่ถ้าเราใช้ลูกล่อลูกชนโดยการแบบว่าใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว หรือว่าใช้ความอ่อนโยน ใช้ความเป็น feminine ความอ่อนหวานนะ ได้ผลดีกว่า ได้ผลดีกว่ามากๆนะคะ คือเหมือน อันนี้คือแบบว่า พูดไปแล้วมันจะ พูดไปแล้วมันจะ เหมือนชี้โพงให้กระรอกไปไหมเนาะ คือมันเหมือนกับว่าบางทีเราอยากได้อะไรอะ เราอย่าไปทำเป็นว่าเป็นความคิดของเราอะ ให้ ให้ ให้ทำเป็นว่าเหมือนเป็นความคิดของเขาอะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เอง <laughs> งงไหม เช่นว่า อืม สมมุติละกันเนอะว่าถ้าอยากจะไปเที่ยวอะอยากไปเที่ยวก็ได้ อยากไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ แทนที่จะบอกว่า เฮ้ย ยูไปเที่ยวทะเลกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแบบโพ่งไปว่ามันเป็นความคิดเราอะ เขาก็จะไม่ได้แสดงความคิดใช่ไหม เขาก็จะไม่ได้ใช้ความเป็น leadership ของเขาใช่ไหม เราก็อาจจะต้องเริ่มต้นว่าที่รักไปไหนกันดีอะไรอย่างเงี้ย แบบเออช่วงนี้อืมเห็น ไอ จี เพื่อนลงน้ำใสเนาะอะไรเงี้ย เห็นปลาสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันต้องซอฟต์ลงมาหน่อย มันจะต้องแบบว่าใช้ใช้ความอ้อม <laughs> ใดๆ ใช้ความอ่อนหวานช่วยนะคะ คือแบบอย่าไปสั่งค่ะเขาอะ อย่าไปสั่ง อย่าไปใช้อำนาจ อย่าไปกดเขาอะ ให้มันก็ไม่มีใครสูงต่ำไปกว่าใครนะ อันที่จริงอะ เพียงแต่ว่าเขาชอบความอ่อนหวาน ใช้คำนี้ละกัน คนคนนี้แพ้ความเป็นเฟมินิน ชอบความเป็นเฟมินินมากๆนะคะ เราว่าหลายๆคนก็ชอบแหละ ไม่ต้องกับคนคนนี้หรอก ใครๆก็ชอบความอ่อนหวานใช่ไหม ใครๆก็ชอบความอบอุ่นเนาะ เวลามีใครสักคนอะมาพูดกับเราแบบว่าอ่อนโยนอ่อนโยนอะเนาะ สไตล์โอปป้าอะไรอย่างนี้ไหม <laughs> โอปป้าในซีรีส์นะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบดู soft ใช่ไหม ดู soft ดูละมุนใจ ดูอบอุ่นใจ รู้สึกดี อะไรประมาณนี้นะคะถ้าคนคนนี้นะ เขาเลือกคุณแล้วนะ ให้สบายใจได้เลย อ่า กลับไปที่ความไม่สบายใจของคุณพอดีเลย ถ้า ถ้าเขาบอกว่า โอเค เราตกลงเราจะเป็นแฟนกัน หรือว่า เอ่อ อยากคบหาดูใจ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ จะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะกังวลใจเรื่องอะไรก็ตาม คนคนนี้ถ้าเขาล็อกใจเขาไว้แล้ว ถ้าเขาโฟกัสอะไร ถ้าเขาแบบ ได้เอื้อนเอ่ยอะไรไปอ่ะ เขาจะไม่ลอกแลกนะ คือ เรียกว่าอะไรดี หนทางเส้นทางอ่ะ ถ้าแบบเขาจะพุ่งไปเขาก็จะไปของเขาทางเดียวนะ แต่ถ้ายังไม่พูดอีกเรื่องนึงนะ แต่ถ้าแบบมีการพูดกันอย่างจริงจังนะ ไอ้ลักษณะการพูดนี่ก็ต้องไปดูอีกทีนึงเนาะว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนเมื่อไหร่นะคะ ถ้าเขาพูด ถ้าเขา อืม ให้คอมมิตเมนต์กับเราแล้วเนี่ย ให้คุณสบายใจได้เลย ไม่ต้องกังวลใจว่า ว่าปัญหาอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นระหว่างทางอ่ะ มันจะทำให้เขาปล่อยมือคุณ อืม จะบอกว่าคนคนนี้เลือกแล้วไม่ไปไหนนะ <laughs> แต่คุณเนี่ยยังไม่มั่นใจ <laughs> แต่นี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณเนาะ เราจะเลือกใครก็ได้นะ เพียงแต่จะบอกว่าคนนี้ถ้าเลือกแล้วเลือกเลย เลือกแล้วเนี่ยไม่ ไม่เล่นเกมเนาะ ไม่ ไม่เป็นคนเพลย์เกมนะคะ ไม่เป็นคน อืม ไม่เป็นคนที่ล้อเล่นกับหัวใจของคนอื่นนะคะ แต่คุณจะตัดสินใจไหม อันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณเนาะ เราแค่บอกว่าคุณเป็นความสบายใจของเขานะ แล้วก็ลักษณะของเขาเป็นประมาณนี้ สิ่งที่คุณจะได้เจอ แล้วก็ลักษณะการที่แบบคุณจะดีลกับเขาเป็นยังไง เท่าที่พี่ไพ่บอกเราเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับไพ่แรนดอมวันนี้นะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายนะคะ ส่วนใครที่กำลังจะเดินทางมีแพลนที่จะเดินทางขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะ ขอให้คุณมีความสุขกับช่วงเวลาฮอลิเดย์นี้นะ บ๊ายบายค่ะ